เตรียมแปลงนะครับ หลังฝนตก ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับ เพิ่งมีเวลาเข้ามาแปลงเนาะ แปลงนี้ 14 ไร่นะครับ เป็นครอปที่ 2 เนาะ เพิ่งปลูกไปนะครับ เพิ่งจำหน่ายไป เป็นตอที่ 2 ครอปที่ 2 ของปีนี้นะครับ เฉลี่ยแล้วปีนี้ได้ แปลงนี้นะครับ เฉลี่ยนะครับ ตกไร่ละ 12 ตันนะครับ หญ้าเนเปียร์ ชิวๆ อีกวัน ทำยากหน่อย เพราะว่าดินมันเหนียวนะครับ เป็นการลงริปเปอร์กำจัดวัชพืชเนาะ แล้วก็ทำให้รากเรามีอากาศ การระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับ นี่ สำคัญเลยนะครับ ฝนก็ตกดีๆ เนาะ ตกทุกวันนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องกรีดไหม ไม่กรีดก็ได้นะครับ กรีดก็ได้แล้วแต่เราสะดวก นี่ผมเลือกที่จะกรีดเนาะนะครับ ให้ดินมันร่วน ให้ดินมันระบายนะ อากาศได้ดี เดี๋ยวดินมันจะแน่น เพราะว่าตอนที่ช่วงที่เราเก็บเกี่ยว ล้อแทรกเรามันย่ำใช่ไหมครับ มันย่ำตามร่อง ดินมันจะแน่นไปเรื่อยนะครับ เราต้องพรวน พรวนให้ดินมันร่วน เขาเรียกว่าพลิกกลับหน้าดินเนาะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ถามว่าใครไม่มีเครื่องจักรไม่มีอะไรก็ไม่จำเป็นต้องกรีดก็ได้ ก็ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวน้องก็โตแล้วก็ฉีดยากำจัดวัชพืช แต่ของผมไม่ได้ฉีดยานะครับ ผมอาศัยว่าเราลงริปเปอร์ กรีดร่อง เดี๋ยวน้องโตน้องคุมเองนะครับ ทุกแปลงนะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ใช้แค่หลักเกษตรกรรมนะครับ เครื่องจักรอย่างเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ชิวๆ หน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องห่วงว่าหญ้าเราจะไม่สวยนะครับ ฝนตกตลอดนะ ได้รับปุ๋ยตัวเอ็นอย่างเดียวเลยนะครับ หลักๆ เลยปุ๋ยเราคือตัวเอ็นเนาะ ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ สำหรับหญ้าเนเปียร์หรือว่าอ้อยนะครับ ที่มันจะใช้เยอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ